สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพอร์ตของ WarrenBuffett กันนะครับ คือถ้าดูจากการเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วเนี่ย พอร์ตในปี สองพันยี่สิบห้า ของเขามันจะมีหน้าตาเป็นยังไง และที่สำคัญไปกว่านั้นเลย มันมีสัญญาณอะไรซ่อนอยู่ในการตัดสินใจของนักลงทุนระดับตำนานคนนี้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ ข้อเดียวเลย ว่าทำไมนักลงทุนที่เก่งที่สุดคนของโลก ถึงเลือกที่จะเก็บเงินสดไว้เฉยๆ แถมยังเป็นเงินสดจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เนี่ยแหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ และนี่คือตัวเลขที่เป็นพระเอกของเรื่องเลยครับ สามแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือจำนวนเงินสดที่ Berkshire Hathaway ถืออยู่ตอนนี้ เป็นตัวเลขที่เรียกว่าทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับว่าเงินก้อนนี้มันใหญ่ขนาดไหน มันมหาศาลจริง ๆ ครับ โอเค แล้วเงินสดก้อนใหญ่นี้มันมาจากไหนกันล่ะ เราต้องมาสวมบทนักสืบกันหน่อยละครับ ซึ่งเบาะแสแรกสุดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในลิสต์หุ้นยักษ์ใหญ่ที่บัฟเฟตต์ตัดสินใจขายออกไป มาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวแรกที่เรียกว่าสร้างความฮือฮาที่สุดเลยก็คือ Apple ครับ ใช่แล้วครับ Apple จากที่เคยเป็นเหมือนราชาในพอร์ตถืออยู่ตั้งกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้กลับถูกลดสัดส่วนลงมาเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง โอ้โห การปรับพอร์ตครั้งนี้มันใหญ่มาก แล้วก็ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ คำถามคือ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงขายหุ้นตัวโปรดตัวนี้ออกไป อืม เหตุผลหลักๆที่เขาให้มาก็มีอยู่ สอง อย่างครับ หนึ่งเลยก็คือเขาอาจจะมองว่าราคาหุ้นมันเอ่อสูงเกินมูลค่าไปหน่อยนะหรือเปล่า แล้วก็ สอง เป็นเรื่องของการจัดการภาษีอย่างชาญฉลาดครับ พูดง่ายๆก็คือขายตอนที่ยังได้กำไรดีๆ แล้วก็อาจจะเสียภาษีน้อยกว่าที่จะไปขายในอนาคตนั่นเอง แล้วมันไม่ได้จบแค่ที่ Apple นะครับ ยังมีอีก หุ้นในกลุ่มการเงินอย่าง Bank of America ก็โดนขายออกไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ เพื่อล็อกกำไรเอาไว้ก่อน แต่ที่หนักกว่าเพื่อนเลยนะ คือหุ้นกลุ่มอสังหาอย่าง ดี อาร์. Horton อันนี้คือขายทิ้งเกลี้ยงพอร์ตเลยครับ ไม่เหลือเลย จะเห็นเลยว่าเขากำลังลดความเสี่ยงในกลุ่มที่มันอ่อนไหวกับสภาพเศรษฐกิจมาก ๆ เลยครับ เอาล่ะ เราเห็นฝั่งที่ขายออกไปแล้วใช่ไหมครับ แต่นั่นมันแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดนะ อีกครึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเขาเลือกที่จะเก็บอะไรไว้ล่ะ และที่มันเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาแอบไปซื้ออะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้าง มาดูกันต่อเลยครับ แน่นอนครับว่าปรัชญา some businesses you hold forever หรือถือตลอดไปของเขาเนี่ย มันก็ยังใช้ได้ดีกับหุ้นบางตัวนะ อย่างหุ้นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆแบบ Coca-Cola กับ American Express สองตัวนี้คือไม่มีการแตะต้องเลยครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นแบบสุดๆ ที่เขามีต่อธุรกิจเหล่านี้ แต่ในปีนี้มันก็มีเรื่องที่ทำให้นักลงทุนทั้งตลาดต้องประหลาดใจครับ คือมันมีการเข้าซื้อหุ้นตัวใหม่ที่หลายคนเนี่ยคาดไม่ถึงจริง ๆ ว่าจะเป็นตัวนี้ และดาวเด่นดวงใหม่ที่ว่านั่นก็คือ
Alphabet หรือว่า Google นั่นเองครับ โอ้โห นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะในขณะที่เขากำลังลดสัดส่วนหุ้น tech อย่าง Apple เนี่ย เขากลับสวนทางด้วยการเข้าซื้อหุ้น tech อีกตัวอย่าง Google ซะงั้น นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าในมุมมองของบัฟเฟตตอนนี้ ราคาของ Google มันน่าสนใจกว่า Apple แล้วนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีหุ้นบริษัทประกันอย่าง Chubb และก็ Domino Pizza เข้ามาเสริมทัพด้วยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราเหมือนมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ครบแล้วนะ ทั้งฝั่งที่ขายออกไป ทั้งฝั่งที่ซื้อเข้ามาใหม่ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลองต่อภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อถอดรหัสว่าจริง ๆ แล้วบัฟเฟตกำลังจะบอกอะไรเรากันแน่ คือภาพที่มันชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Berkshire ตอนนี้กำลังอยู่ในโหมด ตั้งรับเต็มที่ หรือที่เรียกว่า defensive mode ครับ ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้เนี่ยมันคือการให้ความสำคัญกับการรักษาเงินต้น มากกว่าการทำกำไรให้เติบโต พูดง่ายๆก็คือ ถือเงินสด ถือสินทรัพย์เสี่ยงต่ำๆไว้ก่อน ซึ่งเขามักจะทำการก็ต่อเมื่อคาดว่าตลาดมันอาจจะดูไม่ค่อยดีในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ผู้นักวิเคราะห์เขาก็เลยตีความกลยุทธ์นี้ออกมาเป็น สาม สัญญาณหลักๆ ครับ ข้อแรกเลย คือเขาอาจจะกำลังจัดพอร์ตให้มันเรียบง่ายขึ้น เพื่อเตรียมส่งไม้ต่อให้คนรุ่นต่อไป เข้ามาดูแลได้ง่ายขึ้น สอง. อันนี้สำคัญคือการตุนกระสุนครับ ตุนเงินสดก้อนใหญ่นี้ไว้รอจังหวะที่ตลาดเกิดวิกฤต แล้วค่อยเข้าไปช้อนซื้อของดีราคาถูก และ สาม ก็คือเรื่องการจัดการภาษีอย่างที่ว่าไป คือขายทำกำไรซะก่อนที่กฎหมายภาษี มันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่เป็นผลดี เพราะฉะนั้นครับ หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การที่บัฟเฟตเลือกที่จะนั่งทับเงินสดก้อนใหญ่มหึมาขนาดนี้เนี่ย มันแปลความหมายได้อย่างเดียวเลยครับว่า ในสายตาของเขาเนี่ย ตอนนี้แทบจะไม่มีหุ้นตัวไหนที่ราคาดีพอให้ซื้อได้เลย หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ตลาดมันแพงเกินไปแล้วนั่นเองครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับนักลงทุนทั่วไปบ้างล่ะ นี่แหละครับคือบทเรียนสำคัญที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของบัฟเฟตในครั้งนี้ คือถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูนะครับ จะเห็นเลยว่ากลยุทธ์แบบตั้งรับสุดตัวของ Berkshire เนี่ยที่ยอมถือเงินสดก้อนโตๆเพื่อรอโอกาสทองแค่ไม่กี่ครั้ง มันแตกต่างจากกลยุทธ์ของนักลงทุนส่วนใหญ่เลยนะ ที่มักจะพยายามให้เงินทำงานอยู่ตลอดเวลา ด้วยการกระจายความเสี่ยงหรือไม่ก็ทยอยลงทุนไปเรื่อยๆ ซึ่งบทเรียนที่สำคัญที่สุดตรงนี้ มันไม่ใช่การไปลอกพอร์ตของเขาแบบเป๊ะๆนะครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการทำความเข้าใจวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของเขาต่างหากนั่น นั่นก็คือความอดทนและการประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบที่สุดครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้แต่ละท่านลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่า แล้วพอร์ตโฟลิโอการลงทุนของแต่ละคนในตอนนี้ พร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแล้วหรือยัง